สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นงานสั่งทำเคลือบเคฟลาร์หรือลายไม้นะคะ ชิ้น panel ภายในรถยนต์นะคะ ตามแต่ลูกค้าต้องการสั่งค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ เคลือบตรง panel คอนโซลกลางค่ะ แล้วก็คอนโซลประตูทั้ง 4 บานค่ะ และวงพวงมาลัยกลาง สามารถเลือกลายได้นะคะ มีเคฟลาร์หลากหลายสี ไม้ดำ ไม้น้ำตาลก็สามารถสั่งได้ค่ะ สามารถสั่งทำได้กับรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ